สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ ห้า มีนาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็ยังสามารถยืนเหนือบริเวณเส้น Moving Average สองร้อย ชั่วโมงได้นะคะ ซึ่งก็อยู่ในช่วงของการพักฐานนะคะ ถ้าหากว่าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลงมาเนี่ย ก็อาจจะร่วงลงมาได้อีกค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาที่บริเวณ สามสิบสองจุดสองเก้า บาทต่อดอลลาร์นะคะ ก็กดดันราคาทองคำในประเทศ นักลงทุนก็หันมาสนใจประเด็นเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ความตึงเครียดในยูเครนเริ่มคลี่คลายนะคะ ซึ่งในคืนนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมามากนะคะ ในช่วง สองทุ่มสิบห้า มียอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรของ เอ ดี พี สามทุ่มมีดัชนีภาคบริการ พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะคะ แล้วก็ สี่ทุ่มมีดัชนี พี เอ็ม ไอ นอกภาคการผลิตโดย ไอ เอส เอ็ม สี่ทุ่มครึ่งมียอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ในช่วงตีสองนะคะ ก็จะมีการรายงานมุมรายงานมุมมองด้านเศรษฐกิจหรือว่า Beige Book นะคะ ซึ่ง รายงานโดยธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ถ้าเราดู แนวโน้มราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ยังสามารถยืนเหนือบริเวณเส้น moving average สองร้อย ชั่วโมงได้นะคะ ก็คือยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ได้ ถ้าหากจะหลุดจาก หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ลงมาเนี่ย ก็จะมาที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ลงมาเนี่ย อาจจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงได้นะคะ อันนี้เราก็คงต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าจะยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ได้ไหมนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะคะ สำหรับ คำแนะนำในช่วงนี้ก็คือ อาจจะเปิด ก็คือ wait and see ก่อนนะคะ ว่าจะยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ได้ไหมนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแนวโน้ม สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ